พอเป็นคู่ๆจ้ะพี่น้อง อุ้ยใส่กุ้งกุ จุ่ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้ะพ้อกันในวันที่ 20 มิถุนายน 2568 จ้า มื้อนี้พาพี่น้องเขาเลาะป่าจ้า
ครับผมกับปลาเก่าปลาเดิมเฮาแล้วครับพี่น้องบ้านหนองเม็กตำบลห้วยขาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ
มื้อนี้ก็เขาเลาะป่าเฮ็ดกับไปลุ้นไปชมกันจ้าพี่น้องสิโศกสิหมานบ่จ้าหลังจากมื้อวานนี้เฮาเขาป่าข้าวหนึงเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับลูกสาวบ่ม่วนครับเลยกลับบ้านพาลูกไปหาหมอเนาะ
แม่นจ้า ไปจ้าพี่น้องดูน้องกันจ้ามื้อนี้สิโศกสิหมานบ่จ้า
ไปครับ
สองดอกแรกแหกหมานจ้า ดอกแดงสวยๆเลย
เห็นแต่ขาขาว
ดอกหนานะ เนาะ นี่พอเป็นคู่ๆจ้ะพี่น้อง
งามเนาะ
จ้ะ อือ ขาใหญ่ๆโอ้ย ออกตาไหมจ้ะพี่น้อง ผมนี่พอสองดอกจ้ะ ดอกนี้คือบ่ขาบ่แข็งปานใด
ดอกงามครับ
อุ้ยใส่กุ้งกุ มันคือเป็นจังซี่
ถือเหยียบแต่หน่อยนี่ มันโขกๆเนาะ
แม่นจ้ะ ได้มือละดอก ถึงไม้ทับ แม่ปะหมี่ยกออก นี่ไม้อันนี้ทับไว้ บานเลยจ้ะดอกนี้ ผึ่งดำจ้ะ เดี๋ยวกำลังจะหุ้มนี่
ดอกบัวใหญ่เนาะ
จ้ะ ผลอีกดอกนะ กลัวสิเห็นจ้ะ กำลังจ้ะ ดอกนึงจ้ะ เอามีกายาวนี่ แดงดีขนาดจ้ะ
ใส่กำลังดีเนาะ
แม่นจ้ะ เห็นบ่จ้ะเห็นบ่ น่ะงามอยู่ได้ เห็นหน่อยๆจ้ะ ดอกนี้อยู่เป็นๆหน่อย จุ่มนึงจ้ะ ทางงาม <laughs> ผมเดียวกันจ้ะ
ตัวนี้เ
เห็น
ห็นลายอยู่ครับ
<laughs>
ดอกเห็นแวบๆน้อยๆก็มีนี่ครับเนี่ย
เอาเดี๋ยวน้ำกันไปเรื่อยๆจ้า
ตาไม่สิซ้ำได้เนาะหมานบ่มื้อนี้
<laughs> อีกดอกจ้า ยังจะเป็นนะ จุ่มนึงจ้า
เป็นจังซี่เห็นสัตว์ดีครับเนาะ
ฝนตกนอนบางเฮานี่
นี่ครับ
จุ่ม
ต้องจังซี่เนาะ
แม่นจ้ะ โอ้
ขึ้นตาดีเลยครับรุ่น
พุ่นน่ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องมองเพิ่นเกิด จุ่มหนึ่งจ้ะ เห็ดตะไคร้จ้า
ดอกนี้เนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ย งามอยู่
แวบๆครับ แสงฟ้า
ดีดีแฮะ
กันยังแต่สิบานเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้มึงนี่
เพิ่นน่ะ เบิ่งข้าวน้อยจ้า ผงดำจ้า
เฮ็ดละไข่เฮ็ดละโงกแม่นบ่แม่ปะ
ไข่จ้ะ
เหลืองบ่
เดี๋ยว อุ้ยเหลือง
แม่นเนาะ
จ้ะ ขาลายเลือดจ้ะ สองดอก เปื่อยหนอก ขาลายเลือดจ้ะ งูเหลืองจ้ะ สองจูมกับหนึ่งไข่ โอ้ย บ่ได้จีบเพิ่งบ่ <laughs> พี่ ไข่เพิ่นจ้ะ ขาลายเลือดจ้า
งมงัวงมงัวแล้วครับ
ขาลายเลือดเป็นมือเป็นมือ
แม่นบ่ อุ้ยดอกยังน้อยๆอยู่ตัวนี้
กำลัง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  พี่ทั้งพี่ นี่
อืม
ตุกบุกติกปิก ตุมุติมิ พี่อีกได้ ดอกนี้สวย เห็นไหม อะไรเลือดหยาดแอตัวนี้เฮ็ดกินบ่ได้
เอามาเบิ่งเห็ดละโงกครับ มันได้เห็ดคานงโยงนะครับพี่น้อง โอ้ยละโงกก็จักออกจังได แม่นอยู่บ่แม่ป้ามิ โอ้ จังได๋จังบ่เป็นหมู่เนาะ จักดอกล่ะ สองเอาได้บ่
สองดอก
เป็นตาใดก็บ่เอา
ได้อยู่นั่น บานใหม่ๆ ออกจักออกจังไดเนาะ
นำหาลายห่มเลยเด้อพี่น้อง <laughs> เล่นกันต่อเรื่อยๆครับ มา
เจอแล้วบ่
เจอเลย
แบบใด
จักออกจังไดเด้อ แบบเก่าหั่นล่ะ โอ้
แนวใดนี่
ออกหม่องเก่าเด้ครับ
ตัวนี้เป็นอีหยัง
เคยออกเนาะเปื่อยแล้ว
ถือเหยียบเนาะ ตัวนี้คือเป็นสิ
หลม
โอ้ แต่ดีโตนแฮงเฮ็ดแม่ปลาหมีนี่ น่าสงสารแฮง
ปกติหมู่ใหญ่เลยนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
มาหุ่มนี่ก็ดอกหนึ่งครับ
กอแดงจ้า หนึ่งจูม แบบใดแบบใด
มะขาวแห้งสิ
ละโงกขาวอ้าย สองจูมกับบานหนึ่ง ให้น้ำสิแทะก็คือจังบ่ปานใดเนาะ
แม่นครับ นี่ครับบ้านเพิ่นเอาอยู่บ่แม่ผม เอาถิ่มไว้นี่เป็นหยัง
ไว้เป็นเสื้อ
เห็ดหยังครับ น่าจะเป็นเห็ดไข่ดงครับพี่น้อง
เห็ดคู่บุญเห็ดคู่บุญ
วานมาบ่ฮอดนี้ครับ
โอ้ย
เกือบบ่ทันเนาะ
กินจนขี้ออก
เนี่ยแม่ปะมิ
นกน้องอีหล่า
เห็ดห่างเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดมันนี่ห่างครับ
ดอกมันก็มีอ่ะ
แม่น
นั่นน่ะอ้ายตัวนั้นน่ะเห็นบ่ต้น นี่จ้ะพี่น้อง ออกดอกเลย ลกไปรอบก่อนนี่คุณยายถือใจเถอะเด้อนี่
เฮ็ดจังได๋กินเนี่ยแม่ปะมิ
คุณยายเพิ่นแกงใส่เห็ดเผาะจ้ะแต่ว่าตอนนี้เห็ดเผาะเฮาบ่มีเนาะ
บ่มีครับ
แกงสดก็ได้จ้ะแกงใส่หน่อไม้
โอ้หลายเนาะ
หลายอยู่จ้ะ
เพิ่นสิอยู่เป็นป่าเพิ่นเด้ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะดอกเพิ่นจ้านี่ดอกเพิ่น
กินได้ทั้งสองบ่
แม่นจ้ะ
เพิ่นอยู่เพิ่นก็อยู่เป็นสุ่มเพิ่นแล้วครับ
นี่อ้ายพวกนี้เพิ่นอยู่กันจังนี่ดอกกำลังสิโป่งนี่ กินได้เด้อจ้ะพี่น้องลอกออก ต้มก่อนจ้ะจังแกง ตัวนี้กำลังดอกกำลังปงจ้ะ ดอกยังหน่อยอยู่ เอาไปต้นเพิ่นก่อน
จังเอามือหลัง
แม่นจ้ะ
อ่อนหรือแก่กินได้เบิดบ่แม่ปะมิ
แม่นจ้ะ เพราะว่าเฮาก็ไปหลอกออกเด้อ้าย
เห็ดก็พอได้อยู่ดอกครับหักออกบ่หลายเนาะ
จ้ะอุ้ยเบิ่งนี่
จักสิเปลี่ยนถ่ายใส่เห็ดหยังล่ะครับเห็ดกอก็ออกเรื่อยๆครับเห็ดละโงกก็โผล่อยู่ครับหักบ่หนาเนาะแม่ปะมิ
จ้ะ เฮ็ดละโงกก็ได้เก็บทั้งสองชนิดจ้ะทั้งสองสี ลกอีหลอกไปฝากคุณยาย แกงใส่น้ำข้าวเบื่อ เห็นไหม
นี่
เฮ้ย
นี่ หลายอยู่ครับปลานี่
พี่อ้ายเดี๋ยวมันมีดอกนะ นี่ เพิ่นเป็นหัวเด้อจ้ะ ไฟไหม้ก็เกิดใหม่ นี่จ้ะหัวเพิ่น พี่อ้าย พี่
แม่นอยู่
แม่นจ้ะ
อ๋อมาเตี้ยแท้
เป็นน้ำต้นตัว
ตัวนี้ก็แม่นติซั่น
แม่นจ้ะ นี่ดอกกำลังสิปง ส่วนมากก็สิมีแต่ดอนนี่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ดอกคูเลยจ้ะ ขมุกจังสีลำใหญ่จ้ะ อุ้ยต้นนี้จ้ะ
อีกแม่ปะมิ
อุ้ยสวยแฮง ตัดเอาบ่
แล้วแต่
ตัดเอาก็ดีคือกัน
เป็นหยัง
ถ้าตัดเอาหัวเพิ่นก็สิบ่ขึ้นมาเนาะ
ขึ้นมาเพิ่นก็เกิดคือเก่าล่ะ
แม่นจ้ะเกิดคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง ใบนี้อ่อนๆจ้ะ
อยู่ในห่มเห็ดกอเลยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
แล้วแต่หม่องเนาะบางหม่องก็งามเลยครับ
อุ้ยต้น
จริงครับพี่น้อง จนเต็มที่เลยได้เนาะ
แม่นจ้ะ
หากใบตองยังปกไว้อยู่ครับคุณ
เห็ดขมนี่ขาใหญ่
อีกดอกครับ เป็นบ่วิดเนาะ
จ้ะ งามเนาะแบบนี้เนาะ
แต่ว่าลำเพิ่นบ่ใหญ่แห้งเนาะ
แม่น
มองใหญ่ๆแห้งนี่ครับ เห็ดปวกก็เลาะเบิ่งนี่เด้อพี่น้องบ่พอเนาะ
รอบ่ตุกเห็ดจ้ะ
ยับขึ้นเทิงภูขึ้นบ่เห็ดนี่
คืออีดอก
โอ้ เบิ่งครับลำนี่ ลำเพิ่นงามเนาะครับ
ยอดนี่ คาโกโม ตั้งแต่โลกมา
ก็สิอยู่เทียมๆเห็ดกอนี่แหล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ว่าเฮาหาเห็ดกอครับพี่น้อง
พี่ว่า
มีอยู่บ่ มีอยู่บ่ห่มนี่
เป็นมีสองดอก สองดอกบ่ใหญ่แห้งดอก นับดอกอยู่ เป็น
แป้นแล้วจึงเห็น
มีดอกนี้
มีแนวเล็บหัวเพิ่นเลยตัวนี้
นี่
เป็นง่ายเนาะแบบนี้
แม่นจ้ะ
อ๋อพิสูจน์เบิ่ง
เห็นแล้วนี่
ได้แต่ขาเพิ่นเลย
โอ้ยอายเอ้ย
บานเลยบ่
เสือซะโอ้ย เสือก็เสือ
มีบ่ดอกเนาะ
เนาะบาน สองดอกจ้ะ
กันจังสีแก้ว
แก้ว
หักลมละมื้อแลงกันบ่มีไผเห็น
เพิ่นมาแล้วเด้เนาะ
มาเลยเด้
มาเฝ้าแล้ว พี่อะ ดอกใหญ่จ้ะ ท้องยังขาวๆอยู่จ้ะ
ผมนี่ก็ออกน้ำหมูอีกตัว
ออกแล้วออกแล้ว เฮ็ดออกหน่อยนี่สิถือแทะโดนเนาะ
แม่นครับ
พี่ไอ้ดอกนี้จุ่มนี่ พี่อีกดอกพูดเห็นบ่ ลงลง <laughs> ผงดำจ้ะ อุ้ยดีดี ลำอ่อนๆ <laughs> พุ่นน่ะ พุ่นได้ เอ้ยอ่อนคักอ่อนคักอีกหน่อย
ใครกว่าเราว่าหันเนาะ
แม่นจ้ะ
ลำเพิ่นครับ
เฮ้ยมาดอนนี่ดอกงามแฮงจ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะ พุ่นได้
อืม
นี่ มึงนี่ อุ้ย ได้แต่แบบนี้เด้ เอ้า ขาดเครื่อง
<laughs>
พุ่นอีก ดกก็ได้ฟังเสียงปุดคือขึ้นมาจังซี่เพิ่นก็ยังมีหาคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องปงอีกปีหน้า บ่ดับจ้ะ ตัดเอาก็ได้มักแบบใดเฮ็ดได้เบิด แต่ว่าลกนี่ได้ยินเสียงปุด <laughs>
นี่
เอ๊ะ
บ่แม่นบ่
โอ้พี่ ตากายพี่ละอ้าย โอ้ยงามเนาะในนี้เนาะ เฮ็ดรวยสวยอยู่ โอ้ย พี่น้องพี่น้อง พี่น้องอีไล <laughs> มึงแน่จ้ะ
ตูบหมูบเลยเนาะ
โอ้ยงามแฮงโอ้ย สุดยอดสุดยอด เอ้ยต้นนี้อ้าย มึงแน่ เห็นบ่
เห็นแล้ว <laughs> อย่าไปเพื่อต่อ
<laughs> ชัดเออ อุ้ย
ได้ว่ามันงูเหลือม
อืม
อุ้ยใหญ่เนาะดอนนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
บางหีกได้อครับ
ได้ว่ามันงูอ้ายว่า เอ้ยคันลกนี่มันก็ได้ยินเสียงลกมันก็ฟินดีตัวละอ้าย เบิ่งจุ่มเดียวเลยอ้าย ดอนนี่ออกลาจ้ะพี่น้อง บ่ทันเป็นดอก โอ้จุ่มนี่สาม พี่ ของแท้ ผึ้งดำจ้ะ อุ้ย ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง
10ลำแกงได้เลยเนาะ
แม่นจ้ะ ต้นนี้ ใหญ่คือกันจ้ะอู้ดอนนี่ใหญ่เนาะบ่คือดอนที่แรกเนาะ
แม่นครับ
พุ่นน่ะ ในค้างบ่นี่พุ่นน่ะ งามๆอ่อนๆพอ
ใบยังหุบๆอยู่เนาะ
แม่นจ้ะโอ้ย มึงใจพี่น้อง เป็นว่า <laughs> เอ้ย ตัดเอาน้ำลุกเอาแน่ นี่จ้ะเอ้ยเบิ่งแน่ ต้องโกงลง <laughs> อู้ เดี๋ยวมันสวยเด้ อีกได้
แต่ละลำเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอนนี่คักแฮงครับ
คักคักคักหมานเลยล่ะเฮา หายากเด้อนี่จ้ะ อุ้ย บ่หมานเฮ็ดกับหมานอีหลอกละมื้อนี้
<laughs> ถ่ายไกลบ่ได้เลยครับมัน
เอ้ย
สูงแฮง
จึด
นี่ครับ ถือว่าสมบูรณ์คักอยู่นี่ ใบยังอ่อนๆอยู่ครับพี่น้อง
สุดยอดเลย <laughs> โอ้ย พี่น้อง เขตนี้เนาะ
ครับผม
ต้นทางนี้คักคัก ตัดเอาแน่ลกเอาเนาะ พี่อ้ายตัวนี้เพียงแอว
เฮ้ยเดี๋ยวนี้โอ้ คักของเพิ่นอยู่ครับ
เบิ่งเอาไปเบิ่งไกลๆ <laughs> เอ้า ม่วนเสย
ตัวนี้คือใบแห้งนะครับ ออกลายแห้งแล้วเนาะ
แม่นจ้ะเอ้ยตัวนี้อ่อนๆ
มันเฮ็ดก็เกือบว่าละลายในปากเด้
นี่ เฮ้ย สุดยอด
แต่ละลำมื้อนี้เนาะโอ้ย10ลำเท่านั้นนะครับได้ถ้วยหนึ่งนี่หัว
แม่นจ้ะพุ่นน่ะ
ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ มื้อนี้เฮาก็เลือกนำเฮ็ดกอก่อนนะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
คือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องก็ออกอยู่จ้ะบ่แม่นว่าบ่ออกก็ออกห่มละดอกสองดอกบางห่มก็บ่ออกเนาะ
เห็ดละโงกก็เห็นอยู่เนาะ
แม่นจ้ะขาลายเลือดก็เห็นจ้ะพี่น้องผึ้งดำก็ได้สองดอกผึ้งเขา ขาวบ่ได้เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผมได้พึ่งข้าวน้อยบ่ดอกหนึ่งแม่นบ่
แม่นจ้ะแล้วก็เฮ็ดผึ้งขาน้องยุ่งจ้ะเบิ่งผลงานโดยรวมด้วยจ้า
ผลงานเฮาก็สิได้บ่หลายแห้งเนาะครับมื้อนี้
แม่นจ้ะ
มากับกระตาใหม่เนาะมื้อนี้เนาะ
<laughs> จ้า หลักๆก็กอแดงแกงหวานแต่พี่น้องเฮ็ดคูบุญเฮานี่อันเฮาหมานมื้อนี้จ้ะพี่น้อง
<laughs> อีหลอกเนาะ
อีหลอกอีลายจ้ะอู้มีแต่ลำอวบๆดอนนึงเนาะอีกดอนนึงก็บ่อวบเนาะ
ครับผมมื้อนี้ก็ถือว่าได้เฮ็ดบ่หลายครับพี่น้องเฮ็ดก็จักออกจังไดเนาะแม่ป้าหมีแต่ว่าก็นำเบิ่งอยู่ครับ
แม่นจ้ะ จ้ะ
เมื่อวานนี้ก็มาเด้ครับเฮ็ดก็ว่ากำลังออกเนาะวานเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าบ่สุดสายครับพี่น้องได้กลับบ้านก่อนก็เลยบ่มีคลิปเนาะวานเนาะ
แม่นจ้ะเมื่อวานกลับบ้านด่วนจ้ะลูกสาว บ่สบายจ้ะไปหาหมอกะฉีดยาฉีดหยังหน่อยเนาะ
ครับผม
อาการดีขึ้นไปโรงเรียนแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้อันที่เฮาได้มานก็คือเป็น อีหลอกอีล่าแล้วจ้ะพี่น้องเฮ็ดเฮาก็ได้เกือบเต็มตาตาไม้เฮาอยู่จ้ะพี่น้องพิกัดที่มากับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพอกันมื้อนี้กับวันที่20มิถุนายน2568จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกแรงแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า